รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาส หนึ่ง สอง การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอตะกั่วป่าได้ดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย โดยจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาทักษะชีวิต
การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยใสใจเข้มแข็งสร้างความรู้เพื่อความปลอดภัย
ให้ลดน้อยลงหรือหมดสิ้นไปในอนาคต
เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และการดูแลตนเองเบื้องต้นในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติ ตรวจหาเชื้อด้วยชุด เอ ที เค ด้วยตนเอง การอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจ ความตระหนักรู้ในโทษของยาเสพติด วิธีการป้องกัน และการขับเคลื่อนการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้เพศศึกษา การป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ในวัยรุ่น กลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษากศน.อำเภอตะกั่วป่าจำนวน หกสิบ คน แบ่งออกเป็น สอง รุ่น รุ่นละ สามสิบ คน การดำเนินงานตามนโยบาย กศน.ว้าว กศน.อำเภอตะกั่วป่าได้ดำเนินการพิจารณาคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม และกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าระดับอำเภอ
มาดูเห็นไหมคะตอนนี้เห็นนะ
เพื่อสร้างกศน.ต้นแบบให้เป็นต้นแบบในการพัฒนากศน.ตำบลให้มีประสิทธิภาพ
มีอยู่ทั้งหมดสี่บทก็คือ บทที่หนึ่งนะคะความภูมิใจในความเป็นไทย
อันเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน และเป็นแนวทางในการพัฒนาและปรับปรุงกศน.ตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่มีประสิทธิภาพ โดยกศน.ตำบลที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ได้แก่กศน.ตำบลบางไทร และกศน.ตำบลที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ได้แก่กศน.ตำบลคึกคัก การดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้หลักการกศน.เพื่อประชาชน ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพ ด้านการจัดการเรียนรู้คุณภาพ น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ กศน.อำเภอตะกั่วป่าได้เตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้จัดโครงการอบรมพัฒนาครูด้านการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะในการถอดองค์ความรู้ การเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ภายนอกสถานศึกษา การสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแก่นักศึกษา จนสามารถถอดองค์ความรู้และถ่ายทอดนำไปสู่การสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง
เอาไปเทรถกินเท่าไหร่ไปขี่ไปเท่าไหร่ยังไงอย่างนี้